เรื่องย่อคือเธอเมื่อคนแปลกหน้าสองคนที่อยู่คนละโลกโคจรมาพบกันด้วยพรหมลิขิตในค่ำคืนหนึ่ง สายขิม อุรัสยา สเปอร์บัน คุณหนูผู้ innocent เคยเจอกับก้าวกล้า มาริโอ้ เมาเร่อ เจ้าของอู่รถฐานะยากจนรู้จักและจากลากันในช่วงเวลาหนึ่ง และเมื่อเวลาผ่านไป7 ปีสายขิมได้เจอกับก้าวกล้าอีกครั้ง แต่ก้าวกล้ากลายมาเป็นคาร์ล รามานบุตรบุญธรรมผู้สืบทอดธุรกิจของเอเชีย เมทินีกิ่งพยม เศรษฐีนีที่ช่วยชีวิตเขาขณะที่สายขิมได้กลายเป็นทายาทธุรกิจโรงแรมของทรงศีล ยุรนันท์ ภมรมนตรี อย่างเต็มตัว เธอไม่ใช่สาวน้อยไร้เดียงสาอีกต่อไป สายขิมรู้ว่าพิจิกา อัญษนาบุรานันท์ พี่สะใภ้ขี้อิจฉาของทรงศีลพ่อของเธอหวังฮุบธุรกิจให้ พร้อมพัฒน์วฤธหงสนันท์และพริ้มเพรา ศนันธฉัตร ธนพัฒน์พิศาล ลูกทั้งสองของเธอที่เกลียดสายขิมเข้าไส้ สายขิมจึงต้องปกป้องทุกอย่างที่เป็นของเธอไม่ให้ใครมาแย่งชิง สายขิมกำลังจะแต่งงานกับแทนไทย ธัชทร ทรัพย์อนันต์ ลูกชายเจ้าของธนาคารชื่อดัง แต่เมื่อได้พบกับก้าวกล้าอีกครั้ง สายขิมก็ถึงกับเสียศูนย์ยิ่งเห็นก้าวกล้าควงแคลร์ ระโนตรวี เอื้อกุลวราวัฒน์นางแบบชื่อดังสายขิมก็แอบเจ็บใจระริน รามาวดีนาคฉัตรี แม่ของแคลร์กลับมาเมืองไทย ทำให้สายขิมมีโอกาสใกล้ชิดและประทับใจในตัวเธอพริ้มเพรารู้ว่าก้าวกล้ากลายเป็นหนุ่มหล่อรวย เธอก็ทำตัวใกล้ชิดเพื่อมาจับก้าวกล้าทันทีเพราะรู้ว่าฐานะของก้าวกล้าในตอนนี้จะทำให้เธอเย้ยสายขิมได้อย่างสะใจ ก้าวกล้ารู้ทันมารยาของพริ้มเพราดีจึงแกล้งปั่นหัวเธอไว้เป็นหนอนบ่อนไส้เพื่อขับเคี่ยวธุรกิจกับทรงศีลและพร้อมพัฒน์สายขิมได้เจอกับฤกษ์วันชนะสวัสดีพ่อของก้าวกล้าและกลอยใจมาริลินเคท การ์ดเนอร์น้องสาวของก้าวกล้าอีกครั้งกลอยใจกลายเป็นผู้ช่วยของก้าวกล้าสายขิมไม่นึกเลยว่าน้องสาวที่เธอเคยรักและดูก็จะมองเห็นเธอเป็นคู่แข่งไปด้วยลิตา ชุติมณฑ์จึงเจริญสุขยิ่งเพื่อนสนิทของสายขิม ไม่ชอบหน้าแทนไทยมานานแล้วเพราะมองว่าแทนไทยคบกับสายขิมเพื่อผลประโยชน์เท่านั้น ลิตาสงสัยว่าแทนไทยกำลังจะจับปลาสองมือจึงพยายามขวางไม่ให้สายขิมได้แต่งงานกับแทนไทย เรื่องราวกลับตาลปัตร เมื่อคานได้ค้นพบหลักฐานบางอย่างมาข่มขู่สายขิมเรื่องแต่งงานกับแทนไทยสายขิมกับก้าวกล้าทะเลาะกันจนทำให้ทั้งคู่พลั้งปากพูดเรื่องในอดีตออกมาสายขิมไปคาดคั้นจนลิตาสารภาพเรื่องสลับจดหมาย ทำให้สายขิมรู้ความจริงว่าทรงศีลจัดฉากเรื่องทั้งหมดสายขิมยอมรับผิดและขอชดใช้ให้ก้าวกล้าทำให้ทั้งคู่ได้ใกล้ชิดกันสายขิมต้องคอยสับรางระหว่างก้าวกล้ากับแทนไทยจนแทนไทยเริ่มสงสัย ลิตายอมมารับหน้าแทนไทยให้สายขิมเพื่อไถ่โทษที่เคยทำผิดกับสายขิมแต่กลายเป็นว่าลิต้าเริ่มเห็นใจแทนไทยและรู้ใจตัวเองว่าที่จริงแล้วเธอแอบชอบแทนไทยมาตลอด การได้กลับมาใกล้ชิดกันอีกครั้งของก้าวกล้าและสายขิมทำให้ทั้งคู่เริ่มหวั่นไหวซึ่งนั่นไม่อาจรอดสายตาเอเชียไปได้ เอเชียเริ่มออกอาการหวงก้างจึงยืมมือแคลร์ทำลายความสัมพันธ์ของทั้งสองคนจนเป็นเหตุให้สายขิมเกิดอุบัติเหตุโชคดีที่เข้ม ศุภชัยสุวรรณอ่อนลูกน้องคนสนิทของก้าวกล้ามาบอกก้าวกล้าทัน ก้าวกล้าจึงมาช่วยชีวิตสายขิมได้ทันเวลาพอก้าวกล้ารู้ว่าเอเชียอยู่เบื้องหลังอุบัติเหตุก็ไปจัดการกับเอเชียทันทีอุบัติเหตุครั้งนี้ทำให้แทนไทยรู้ความจริงในอดีตของสายขิมกับก้าวกล้าเขารู้สึกเสียใจมาก ลิต้าได้แต่ปลอบใจส่วนก้าวกล้าและสายขิมแม้จะรู้ใจตัวเองแต่ต่างคนต่างก็ยังปากแข็งทั้งคู่จะกลับมาใช้ชีวิตคู่กันใหม่อีกครั้งเพื่อลบความเคลือบแคลงใจที่เคยมีต่อกันและจะกลับมาเชื่อในกันและกันอีกครั้ง ได้หรือไม่ต้องติดตาม